อันนี้เป็นของดี
อืม
เสียเอามาให้
อืม
อันนี้คือ แม่ชีบุญเรือน
อืม
เอามึงจะอืมอืมซื่อๆ
<laughs> อะไรนะแม่คุณคุณบุญเรือนคืออะไร
แม่ชีบุญเรือน
เออ วัดไหน
วัดจำไม่ได้ แต่อยู่จังหวัดระยอง
เออ
อ่า
เดี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวนะ
ให้กูว่าปะให้กูว่าปะ
เอออาจารย์เขาเราโด่งดังทั้งนั้นเลยไหน
โด่งดังทางด้านไหน แม่ชีบุญเรือนนี่ อายุ
ครัว
ซีรีนี่ร้อยกว่าปีแล้วนะ
แม่ต้องเปิดยังแม่แม่
อันนี้ถ้าประวัติบ่ผิดนะ ถ้ากูว่าบ่ผิดนะ อายุร้อยกว่าปี อภิหาร หายตัวล่องหนเดินฟ้าเดินอากาศ เจ็บไข้ได้ป่วย ไปกราบเพิ่นไปขอพรเพิ่น
อืม
นะครับ ไปแตะตูเพิ่นแตะตูปุ๊บวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งได้เลย อันนี้ เอาเสื้อวะนี่
ฟังอยู่ ฟังอยู่
เอาฟังอยู่นะ
<laughs>
อาจารย์ยอดเล่าสู่ฟัง อันนี้เอากูฟังต่อเพิ่นมา
อาจารย์ยอด
เออ อาจารย์ยอด เคยได้ยินหูจักอาจารย์ยอดปะ
อ่ารู้รู้ในโซเชียลติดตามอยู่
เอออาจารย์ยอดนี่เล่าว่า
เปิดแล้วบ่
แม่
เย็นได้แล้วแม่
มีครอบครัวหนึ่งแม่คนเนี่ย แม่หยังกูจำชื่อบ่ได้เนาะเรามีจอมปลวกอยู่หลังบ้าน
อืม
ไปจ้างคนในหมู่บ้านมาเลย
อืม
มาเอาจอมปลวกออกบ่มีผู้ใดกล้าแตะ
อืม
เพิ่นก็เลยแสดงอภินิหารเองเลย มึงไม่เอาออกยังไม่กลัวเอาออกเอง เอาตีนไปถีบถีบถีบจอมปลวกจนพัง
อืม
บัดรุ่งคืน
อืม
ย่างบ่ได้
เป็นยังไง
เอาก็โดนฤทธิ์จอมปลวกเนาะ ไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยแล้วว่าบ่ฮู้หาทางรักษาบ่ได้
<laughs>
เออ
อืม
ก็ไปเฮ็ดบุญวัดพุ่นวัดที่จังไดก็บ่หาย เออ
อืม
ลูกสาวก็เลยพาไปไอ้ถวายเพลอยู่วัดนึง
อืม
ทีนี้ขึ้นไปเทิงกุฏิบ่ได้ก็นั่งรอลูกสาวอยู่ข้างล่าง
อืม
ลูกสาวไปหาพระอาจารย์ อ่าย่างลงมาลูกสาวย่างลงมา หาแม่บ่พ้อ
เอาเป็นยังอีกหาว่าพออีก
เอาก็เลยไปย่างถามหาคนนั้นเห็นเห็นแม่ข่อยบ่เห็นแม่ข่อยบ่คนแถวนั้นก็เลยบอกว่า โอ้เห็นย่างขึ้นไปเทิงกุฏิแม่ชีบุญเรือนแล้ว เออ เราก็เลยแล่นตามแม่ขึ้นไปเบิงเออ ขึ้นไปเบิงแล่นขึ้นไปหาหาแม่ ปรากฏว่าไปเห็นแม่ นั่งกราบรูปแม่ชีบุญเรือน
อืม
เอาคนย่างบ่ได้ ก็เลยไปถามแม่ เอาแม่เดินไม่ได้แล้วขึ้นมาได้ยังไง ใครพาแม่ขึ้นมา แม่ก็ว่า โอ้แม่เดินตามแม่ชีคนนี้มา นี่ลูกนี้เลยแม่ชีบุญเรือนนี่ เออ
อืม
เออก็ถามแม่ชี
ปัจจุบันเรายังมีชีวิตอยู่บ่
บ่อยู่แล้ว เสียแล้ว
อ๋อ
ตอนมีตอนตอนมีชีวิตบ่โด่งดังแต่พอตายอภินิหารหลาย
อืม
เออคนก็เล่าสู่ฟังเพราะว่าเล่านี่
อ๋อ
เอ่อเก่งในเรื่องการนั่งนั่งสมาธินั่งญาณเออนั่งญาณเดินทางหายตัวได้อะไรประมาณเนี่ยอภินิหารหลาย
อืม
คนทุกมื้อนี่ก็ไปขอน้ำมนต์เหล้ามาดื่มมากินสุขภาพก็แข็งแรง
อืม บ่ขอ ขอมาบ่ล่ะ
ขอยัง
น้ำหมอกน้ำมนต์
กูบ่ได้ไป
<laughs> อ๋อ
เออ นี่ก็ไอตอนตอนตอนแม่ผู้นั้นย่างขึ้นไปแล้วถามแม่ชีย่างมาเราบอกว่าเราเห็นแม่ชีบุญเรือนเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเป็นคุยจังคนเนี่ยเรามาบอกว่าเอ้า
อืม
อยากขึ้นไปบนกุฏิไหมมาถาม
อืม
อยากขึ้นไปบนกุฏิไหม แม่เราก็บอกว่าอยากไปแต่ว่าเดินไม่ได้ เอ้าอยากเดินไหมล่ะ ก็อยากเดินค่ะ อยากเดินก็จะเดินได้ เราก็เอามือมาจับขาปึ๊บแล้วก็นักยางน้ำหนาไปไงคนนี้ก็ล่องลุกเบิงขึ้นเบิงปุ๊บปรากฏว่ายางได้ก็ยางตามแม่ชีขึ้นไปทั้งกุฏิเออ
อืม
มึงเสือกูบ่นี่
<laughs>
กูเว่ามานี่มึงเสือกูบ่
จักแล้วเออก็เขาเอามาก็ฟังกันเนาะเออ
เออเนี่ยเขาเว่ามาแล้วที่นี่ อันนี้เป็นของอาจารย์ยดาพารวยเออ
อ่ะ
เป็นคนส่งต่อให้กูอีกเทือนึง
เอามาอีกแล้ว <laughs> ก็บอกต่อต่อกันมา
<laughs> กูไม่ได้ไป กูไม่ได้ไปเอง
โอ
แต่อาจารย์ยดาน่ะเราเราฝากมาเราบอกว่า
้ อืม
ฝากไปให้เกษมด้วยนะมันน่ะกูไปเจอเล่าเออกูไปเฮ็ดบุญน้ำเล่าแล้วก็บอกว่า
โอเคโอเค กระเป๋ากูในบ่มีอย่างนี้มีมีแต่รถละลี่กับไอ้ของขลังเนี่ยเต็มกระเป๋ากู
เออ เราก็เลยบอกฝากมาฝากมาให้เกษมน้ำแล้วก็บอกถ้ามีบุญวาสนาให้ให้ไปกราบเพิ่นเบิงมึงอ่ะเออเอาสาธุ
โอเค
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ผู้ใดหูจักแม่ชีบุญเลื่อนกะคอมเมนต์เล่าสู่ฟังสู่บอกข่อยในเด้อข่อยกะบ่ถูกบ่ผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาสาธุ สาธุ สาธุ